วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวสว่านmasaruตัวนี้มีความน่าสนใจมากเพราะว่าเขาสามารถ สวมหัวแบบนี้ได้ แล้วก็ถอดแบบนี้ได้สำหรับสว่านตัวนี้นะครับเป็นสว่าน 20 โวลต์ไร้สาย เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูก่อน ขนาดความสูงประมาณ 23 เซนติเมตรนะครับ ประมาณ17 เซนติเมตรนะฮะก็กระทัดรัดพอดีมือนะครับ วัสดุไม่ได้กองแกงนะครับการออกแบบก็ประมาณนี้เลย จะเป็นเหมือนสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม นี่MASARU Japan Invention แบตที่แถมมาให้เป็นแบต 20 โวลต์นะฮะ นี่ขนาดไม่ใหญ่นะครับผม แต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานมีปุ่มเช็คสถานะแบตตรงนี้นะฮะ กดแล้วก็สามารถดูได้ว่าแบตเหลือเยอะไหม อันนี้ขึ้นสีแดงด้วยก็แบตเหลือไม่เยอะนะครับผม ด้ามจับนี้จับพอดีมือแล้วก็เป็น แบบนี้นะครับเป็นยางแบบนี้ ก็ทำให้ ไม่ได้เจ็บมือเวลาใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสว่าน3ระบบก็คือ ขันเจาะแล้วก็กระแทกนะฮะ ตอนเรากดใช้งานเนี่ยจะมีไฟฉายให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเอาไว้ทำงานในที่มืดเนาะแล้วก็อย่างที่ทำให้ดูตอนแรกนะครับว่าสามารถ ถอดออกได้ด้วยก็คือเราสามารถใช้หัวสว่านแบบนี้เพื่อทำการเจาะได้แล้วก็ หัวตัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กสามารถใส่กับดอกขันที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ PH 1 เสียบเข้าแบบนี้ได้ แข็งแรงนะครับไม่หลุดแม่เหล็กดูดแน่นแต่ว่าจะไม่ใช่การล็อกนะครับผมจะเป็นการ แม่เหล็กดูดอย่างเดียวเห็นไหมเราดึงเข้าดึงออกได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหัวแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้แต่ว่า จะไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมใส่ให้ดู ปึ๊บอย่างนี้ สามารถขันได้นะครับถ้าเราหันฉากแบบนี้แต่ถ้าเราก้มลงปั๊บ ก็ มีโอกาสที่ตกได้ ความแรงนะครับสามารถปรับได้2ระดับมีเลข1กับเลข2นะครับถ้าเลข1แบบนี้คือ ประมาณนี้จะนิยมใช้ในการขันนะครับแต่ถ้าเราปรับเป็นเลข2ตัวนี้ก็จะหมุนเร็วขึ้นเหมาะกับการเจาะนะฮะ แล้วที่มันสามารถถอดหัวเข้าออกได้แบบนี้มันมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนดอกเป็นดอกคว้านสำหรับเจาะไม้นะครับ ตรงหัวนี้เขียนบอกไว้ว่าสามารถใส่ได้ถึง 3/8 ก็คือประมาณ 10 มิลนะครับสำหรับการจับดอกของหัวสว่านตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูง่ายๆนะครับก็จะประกบไม้2ชิ้นนี้ให้เข้ากันนะฮะ อันดับแรกเราใช้หัวธรรมดาเนี่ยแล้วก็ใช้ดอกควานนะครับเจาะเข้าไป ทีนี้ดึงหัวตัวนี้ออก แล้วก็สวมดอกขันเข้าไปปั๊บ เอาไม้2ชิ้นที่จะติดมาประกบกันนะฮะ เห็นไหมชิ้นงานก็จะติดแน่นกันนะครับผม โดยที่เราใช้แค่สว่านตัวเดียว นี่ มันก็จะเหมือนมี2ตัวเลยนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยผมว่าโอเคเลยทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เกี่ยวกับเรื่องความแรงเนาะเพราะว่าถ้าฟังก์ชันการใช้งานดีแต่ว่าแรงไม่พอก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้งานไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสว่าน3ระบบด้วยไปดูกันว่าเขาจะมีแรงพอไหม โอเคเดี๋ยวเราไปที่โหมดแรกกันนะครับก็คือการขันสกรูตรงนี้เลยซ้ายสุดแล้วก็จะปรับไว้ที่เบอร์1นะครับผม เดี๋ยวถอดหัวออก แล้วก็ใช้ตัว ดอกไขควงแบบนี้นะครับมาใส่ ทดลองเจาะเสาไม้บ้านนะครับแน่นอนว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผม สกรูตัวแรกลองใช้สกรูเจาะไม้ที่ใช้กันอยู่นะฮะ อ๋อได้ ลืมบอกตัวนี้ปรับความแรงได้นะครับเดี๋ยวผมปรับไว้สัก16ก่อนแล้วกัน ทีนี้เราจะลองเจาะ สกรูดอกยาวดอกใหญ่ดูนะครับตัวนี้น่าจะประมาณสัก2นิ้วกว่าๆนะ แล้วก็ขนาดเบอร์8นะครับผม เจาะได้ไหม โอ้โห แรงได้นะครับผมเนี่ย แต่ว่าเกือบไม่รอดแต่ว่าขันได้นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับ สว่านตัวนี้นะครับ ผมลองถอนดูนะ เพิ่มเบอร์แรงกว่าเดิม ถอนออกไหมเนี่ย อ๋อถอนออกนะฮะ โอเค ทีนี้เปลี่ยนมาดู โหมดการเจาะกันมากนะครับก็จะใส่หัวนี้เข้าไปใหม่ ปึ๊บ นี่ไม่ได้ใส่ยากเลย เปลี่ยนโหมดไปที่โหมดการเจาะนะครับผมแค่นี้ โอเคกลับมาที่ไม้เสาบ้านนะครับก็เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างที่บอกลองเจาะดู ลืมเปลี่ยนโหมด ลืมเปลี่ยนความแรงนะครับ จากเบอร์1เป็นเบอร์2แล้วนะ อ๋อสบายๆเลยฮะ นี่ ขนาดไม้เนื้อแข็งนะครับแรงเหลือๆเลย เจาะไม้สบายเลย เจาะเหล็กกันบ้างนะครับก็ใส่ดอก ที่มันสามารถเจาะเหล็กได้เข้าไป ประมาณนี้ อีกรูนึง โอ้โหเจาะง่ายมากครับ เจาะเหล็กก็ได้แรงเหลือๆเลย เจาะไม้เจาะเหล็กแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเจาะปูนกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะใช้เป็นดอกเจาะปูน ขนาดเท่าไหร่ไม่แน่ใจน่าจะ8มิลนะฮะ8หรือ6ไม่รู้ เผื่อบางคนจะเอาไปเจาะแล้วก็ใส่พุกนะครับ เดี๋ยวเราลองเจาะกับผนังปูนผนังบ้านตรงนี้เลยนะครับว่าจะเจาะเข้าไหม ลืมเปลี่ยนโหมด โหมดก็เปลี่ยนเป็นโหมดขวาสุดนะครับจะเป็นโหมดที่เจาะแล้วก็กระแทกด้วยนะครับ ส่วนความแรงเนี่ยผมเอาไปสุดเลยแล้วกันจะได้เจาะเข้าง่ายๆนะฮะแล้วก็เบอร์2ด้วย ง่ายเลยทีนี้ไม้เหล็กปูนได้หมดนะฮะ ส่วนตัวผมว่าเป็นสว่านที่น่าสนใจเลยนะครับใช้ได้หลายรูปแบบฟังก์ชันค่อนข้างครบที่สำคัญคือเป็นสว่าน3ระบบด้วยเนาะมันใช้ได้แบบอเนกประสงค์มาก ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าสว่านตัวเนี้ยมันสามารถถอดได้ทำให้คุณมีสว่านตัวเดียวแล้วใช้งานทั้งเจาะแล้วก็ทั้งขันได้ด้วยนะครับผมโอเคครับรีวิวก็ประมาณนี้ มีอะไรสงสัยก็สอบถามได้ที่คอมเมนต์นะครับส่วนลิงก์สินค้านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้อยู่ที่คอมเมนต์เหมือนกันแล้วคลิปหน้าจะมีเครื่องมือตัวไหนมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย